ผมนะครับเป็นระฆังที่วัดร่องขุ่นนะครับของอาจารย์เฉลิมชัยโกศพิพัฒน์นะครับพอดีเห็นระฆังปุ๊บก็เลยนึกถึงว่าอะไรรู้ไหมฮะ ระฆังเนี่ยเขามีไว้ตีให้เสียงมันดังถูกไหมครับ คนเราเนี่ยอยากจะเสียงดังแบบทางโลกหรืออยากจะเสียงดังแบบทางธรรม ถ้าอยากเสียงดังแบบทางโลกเราก็พยายามเอากิเลสให้มากที่สุด แล้วก็ทำมาหากินหาเงินให้มันเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมากๆทำทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเพื่อให้ได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญสุขบริวารอำนาจเกียรติยศทุกสิ่งทุกอย่างที่พร้อม แต่มันสู้ดังแบบทางธรรมไม่ได้หรอกครับคำว่าดังแบบทางธรรมหมายถึงว่าคุณต้องมีจิตใจที่ประกอบด้วยทานศีลภาวนา ขยันสร้างบุญบารมีให้มากๆเพราะมันยั่งยืนกว่า การดังกับทางโลกนะเพราะว่าดังทางโลกเนี่ยมันดังเพียงแค่ภพนี้ชาตินี้หรืออาจจะนำความสูญเสีย อะไรไปอีกหลายๆภพหลายๆชาติเพราะว่าสิ่งที่มันติดตัวไปได้คือบุญกับบาปเท่านั้นเองแต่ถ้าดังแบบทางธรรมเนี่ยเราสร้างทานศีลภาวนาให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายถึงว่ามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเสมอก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยถูกบันทึกเข้าไปในบัญชีบุญของตัวเรา และมันก็ติดดวงจิตของเราไปทุกภพทุกชาติไม่ว่าท่านจะเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติท่านก็จะดังแบบทางธรรมตลอดไปจนกระทั่งได้บรรลุมรรคผลนิพพานก็ฝากไว้เป็นแค่นี้แล้วกันครับระฆังสวยๆนะครับ